อืม ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆจังนะ รู้สึกรู้สึกตัวผอมๆแปลกๆโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กระแดบชื่อว่า Muscle Legend ไงนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบ แบบ เนี่ย นะแบบนี้นะครับ แบบแบบนี้ เราคลิกค้างไม่ได้นะคุณผู้ชม ต่อไป ซึ่งใครที่ดูคลิปผม คลิปคลิปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับคุณผู้ชมก็จะรู้นะว่าผมมี Robux แล้วนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมออกกำลังกายไปมันก็จะนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเสียงผมหายหมายว่าผมปิดไมค์นะครับ โอเค ยกต่อเลย เออ รู้สึกตัวอ้วนขึ้นแล้ว
ถ้าเขียนผมหายแสดงว่าผมโดนด่านะครับ
ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว โอเค รู้สึกตอนนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว โอ้ใหญ่ขึ้นแล้ว ใหญ่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ คนนี้คือพี่ของเรา เขาไปได้ไกลมากแล้ว ผมอยากรู้มากเลย นี่ตอนนี้ผมไปได้เยอะแล้ว วอนเดอร์บ็อกเซ่เป็นหุ่นที่ผมชอบมากเลย
ใครทำน้ำอะไรหกที่พื้นหรือเปล่านี่หาทำไมมันเหนียวจัง
โอเคนะครับ เอา ยกกำลังกายต่อเลยชึบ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  โอ้
ฮะ
ฟังเสียงเมาอยู่
โมทำน้ำหกเหรอ
โอ้ดูสิ ตัวเราใหญ่ขึ้นแล้ว
ทำน้ำแกงอะไรนี่หกหรือเปล่านี่
พี่เราเหลือเท่าไหร่อะเนี่ย
ถามมานาทำน้ำแกงหกหรือเปล่า
ถ้าแบบนี้นะคุณผู้ชม ถ้าเราก้มเนี่ยมันก็จะก้มตามเราเลยนะ โอ้ โว้ แบบนี้เลยนะ
เดินแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะคุณผู้ชมจะจำได้ว่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอให้นะถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะครับคุณผู้ชมจะจำได้ว่า คนนี้เนี่ยอยู่ในปกคลิปของผมด้วยปกคลิป อาร์ พี จี Simulator ของผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่น้อยสุดกับเพื่อนเลยตอนนี้ คนหนึ่งเขาไปพันกว่าแล้วผมยังอยู่สองร้อยกว่าอยู่เลย ไปเดินชมหน่อยดิชมหน่อยดีกว่าอ่านี่มีลูกวิ่งให้ด้วยวิ่งลูกวิ่งก่อน เออไป มีคนต่อยผม วิ่งไว้ตั้งแต่ตอนตัวยังเล็กนะคุณผู้ชมเพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมตัวใหญ่แล้วคุณผู้ชมอาจจะวิ่งลำบาก ตัวมันจะใหญ่เกินไป วิ่งเลยอันนี้มีเอ่อ agility เหรอ agility ตอนนี้มีอยู่สามสิบแล้ว เย่ไปไปเย่ เออระหว่างนี้ถ้าเกิดเราออกกำลังกายระหว่างตรงนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะ ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร คลิปนี้ผมอาจจะปิดไมค์บ่อยนะ ที่ถ้าผมเล่น speed ได้นี่ผมคงจะเล่นกันแล้วเนี่ย ขี้เกียจเล่นแล้วขี้เกียจตัดต่อแล้ว <laughs> โอเค ถ้าใครอยากดูอีกก็ skip ไปได้นะครับ ดูสิ เฮ้ย มันทะลุตัว ดูสิ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ สี่ร้อยสี่สิบแปด อยากให้มีคนนุกกับผมบ้างจังเลย นี่ไง มาแล้วมาแล้วคนหนึ่ง ร้อยสามสี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ร้อยสามสี่ น่าจะไม่ใช่คนนี้ไง อยู่แล้ว ไม่ใช่จริงด้วย อืม หาคนกล้ามน้อยๆ คนนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่า เขาดูไม่ใช่อ่ะอ่า เขาโอ้เยอะนะเนี่ย เพราะผมเพราะว่าเขาปรับเขาปรับตัวได้ใช่เขาปรับตัวได้ เอ้ยเออบายบายบาย พวกถือได้ด้วยล่ะ เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกแปลก โอ้ว้าว เอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยหมุนหมุน โอ้สนุกมากเลย <laughs> อันนี้สนุกกว่าเยอะเลย โอเค เฮ้ยนายพี่ผมเขามีเพจด้วยอ่ะเขามีสัตว์เลี้ยงด้วย สัตว์เลี้ยงมัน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 สัตว์เลี้ยงมันต้องนั้นนะ มันต้องเติมนี่ ผมมีอยู่สาม Robux ผมเติมไม่ได้ตอนนี้ ได้ เอ๊บจ้ะ อืมบางคนก็ยกจนไอ้ที่ยกน้ำหนักนี่มันเข้าไปในมือเลย เออยกไปตอนนี้อยู่ห้าร้อยแล้วไอ้คนที่มันลุกกับผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้เจอคนศูนย์แล้วผมต้องไปหามันแล้วไอ้คนศูนย์ ศูนย์อยู่ไหนนายใช่ไหมศูนย์ นายใช่ไหม นายใช่ไหมเพื่อน บอกว่าจะเป็นนายนะอ่าใช่จริงด้วยเอื้อใครบังอาจฆ่าผม เอื้อ ตายแล้ว เดี๋ยวนะอืมมันก็ยังอยู่ เอื้อโดนอีกแล้ว ผมโดนอีกแล้ว อยู่ไหนคนโน้ตมันอยู่ไหน ไม่ใช่คนนี้ อืม รู้สึกจะอยู่แถวนั้นนะ เฮ้ยใครบังอาจขัดขวางเนี่ย บ้า ผมจะไปหามัน ผมจะต่อยมัน เออทำไมไม่ปล่อยผมมันเออผมจะต่อยมันเอง คนมาเลย มันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยผมอยากจะวิ่งเร็วมากเลยมันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยใครนะใครบังอาจ โอ้ใครนั่น ดูท่าน่าจะเยอะนะเนี่ยเลือดเอ้ยน่าจะ กล้ามเยอะเพราะว่าผมไปยกตรงนี้ดีกว่าอ่ามามา มาตรงนี้ยกดัมเบลตรงนี้ตึ๊บตึ๊บ อันเล็กนิดเดียวแบบนี้อืมฆ่าคนอ่อนแอกว่าไม่ดีเลยโธ่ ยังไม่ได้ฆ่าเลย เอ้ยเอ้ยจริงนะเฮ้ย ยังไม่ทันได้ฆ่าเลย คนอื่นมาฆ่าก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห พูดถึงมาเลย โอ้ ผมพิมพ์คำว่าฆ่า ก่อนคำว่าผมผิด ผมพิมพ์เป็นฆ่าแบบ ฆ่าจะฆ่าเจ้าแบบเนี้ย ฆ่าคำว่าฆ่า ฆ่าแปลว่าฆ่าที่แปลว่าฉันอะอ่ะ โอเค ไปวิ่งลู่วิ่งต่อดีกว่า ไม่รู้มันช่วยทำอะไรได้ แต่ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลย ว่าเป็นเพราะวิ่งลู่วิ่งงั้นเหรอ ถึงได้วิ่งเร็ว เออ เออ ใครอะ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ แกคือใคร ต้องรับผิดชอบ อืม เฮ้ย เมื่อกี้เบคอนอยู่ตรงนี้เบคอนไปแล้ว โอเค ผมไปวิ่งบ้างดีกว่า โอ้ รู้สึกตัวเล็กมากเลยผม เอ๊ะ มันจะช่วยวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อืม เฮ้ย สามนาที โอ้ ตอนนี้ก็ โอ้ ได้สามสิบเจ็ดแล้ว เย้ อ่า เอาแบบ อาร์ พี จี Simulator ที่ผมอัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมใช้ของ user นี้เลย ก็คือ Boxy ผมเนี่ย ไอ้ Boxy ฮะ ตัวไอ้ Boxy ห้าห้า ผม ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมไม่ค่อยเล่นมันเลย ไอ้ Boxy ห้าห้า เนี่ย เพราะผมรู้สึกว่ามันแหลกมาก มันแหลก แล้วก็ผมใช้แบบ แบบ สาม ดี ไม่ได้ ไอ้ตัวแบบ ไอ้ตัวตรงอวตารกับโปรไฟล์ใช้แบบ สาม ดี ไม่ได้ เฮ้ย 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 อ๋อ โอเค โอ้ สี่สิบหกแล้ว จะช่วยวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ก็รู้สึกอยู่นะ รู้สึกอยู่ เฮ้ย ไม่น่าไปค้าเรื่องเขาก่อนเลย เอื้อ แต่คนนั้นเขาก็โดนไปแล้ว โอเค เราไปวิ่งต่อดีกว่า อุ้ยอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งก่อนดีกว่า ออกกำลังกายดีกว่า อืม skip ก่อนได้เลยนะ skip ก่อนได้เลย อืม อืม ออกกำลังกายต่อครับ เออ มัน speed up ยังไง โอเค ไปใกล้ๆเขาจะได้เห็น เขาน่าจะกำลังพิมพ์อยู่เลยผมว่าบรามันเป็นแบบนี้ทำไมเขาได้นี้มาด้วยล่ะเนี่ยสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมันต้องใช้ Robux นะผมจำได้เรายังไงเนี่ยโอ้ Robux มันนำเอาสัตว์เลี้ยงยังไงเลย item เห็ดเออตายอะไรเนี่ยอืมยังไงเรายังไงมันเอายังไงสัตว์เลี้ยงนี่มันเอายังไงคนตัวเล็กอยู่ไหนอืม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 ต่อยต่อยต่อยเขาเลือดเยอะเหมือนกันเนี่ยผมทำตั้งนานนะไม่เห็นมีอะไรเลยออกไปเร็วไปวิ่งแล้วดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกรำคาญกับเนี่ยตรงที่คนฆ่ากันนี่แหละโอ้เออผมว่าผมลดน้ำหนักตรงนี้เลยแล้วกันเติบเติบเติบเฮ้ยทิซซี่ทิซซี่มันอยู่ข้างๆผมแล้วผมต้องรีบไปหามันอุ้ยมันมีแอนิเมชันดีนะเนี่ยมี Robux ใช่ไหมมาผมจะไปหามันย่าตูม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 เย้ผมได้ kill มาแล้วหนึ่งเฮ้ยออกกำลังกายต่อดีกว่าอืม come train speed here อืมอืมโอ้โหดูหน้ามันดูหน้า <laughs> หน้าสัตว์เลี้ยงอืมเอออ๋อตรงนั้นน่ะเหรออ๋อผมรู้อยู่แล้วตรงนั้นตรงนี้ผมน่ายังใช้ไม่ได้ล็อกหมดเลยทุกอันโอ้ผม reset ดีกว่า reset reset ถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยดู reset โอ้โหหัวหัวหัวหมุนเลยสามร้อยหกสิบองศามาแล้วเออมาแล้วมาแล้วเติบเติบอ่าออกกำลังกายก่อนโอ้ยผู้หญิงมาเล่นด้วยไม่นะมันต้องไปหามันเอ้ยเปิ๊บเปิ๊บเย้เขาตายพร้อมผมเย้แล้วเราก็ได้มีคิวสองแล้วปึ๊บปึ๊บยกน้ำหนักออกกำลังกายอืมก็จะโอ้ตอนนี้มีอยู่โอ้ผมได้ห้าร้อยอย่างเนี้ยผมรู้สึกน้อยจังเลยเพราะไอ้บ็อกซี่ผมนะมันผมเล่นไปได้เยอะมากแล้วไอ้บ็อกซี่ ใน Bloxy ผมเล่นไปได้ถึงพันกว่าหลายพันแล้วแหละ โอเค งานนี้คนแรกเขากันใน Bloxy ห้า Studio โอเค อืม โอเคผมว่าก็น่าจะได้แล้วเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแบบนี้ก็ แล้วก็ต่อเลยไปต่อต่อต่อ อืม อืม skip ได้เลยนะผมบอกกันนะครับ ใครที่ขี้เกียจรอแล้ว skip ไปได้เลยนะ skip ไปตอนที่เอ่อเห็นผมไม่ได้ยกดัมเบลอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยฉันยังออกกำลังกายอยู่ฉันเป็นคนรักการออกกำลังกาย เฮ้ย เงาหายแล้วหายไปมันหายไปแล้ว ผมผมยกน้ำหนักไม่ได้ผมต้องไปยกตรงที่ของมันเดี๋ยวอีกอย่างเดียวแล้วสินะเนี่ยโอ้ ไปก็ไป เนี่ยเนี่ยต้องยกตรงนี้แล้วตรงนี้จะได้เท่าไหร่ดูเซ โอ้ได้สิบสี่เลยเยอะหมดเลยเนี่ย เฮ้ย เลือดของเขาเยอะหรือว่า damage ผมน้อยผมไม่สงสัยนะเออแล้วเพชรนี่มันเอายังไง แล้วสัตว์เลี้ยงมันเอายังไง คอมเมนต์มาด้วยนะ อืมโอเคเอายกต่อยกต่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ